มึงจะแบบเห็นปุ๊บแล้วแบบมึงจะแบบว่าไม่เอามันโกงเกินอย่างนี้เลย
ทำไมวะ ขนาดนั้นเลย
ใช่มันโหดมาก มึงเห็นแล้วแบบ
อันนี้มึงจับเองหรืออันนี้จับเองหรือมึงใช้พลังอะไรจับเนี่ย
กูไม่เอาแล้ว จับจากมาก
มึงจับตัวอะไรวะ
เดี๋ยวกูให้ดู
อืดอืดอืดโอ้ยไปยากเหลือเกิน โอ้โอ้ปิงปิงปิงโอ้ปิงแดก
มึงอาจจะไม่ เอาไว้คือแบบว่ากูจับไว้เฉยใช้โปรนี่แหละจับไว้
ใช้โปรจับไว้คนอย่างนี้เหรอ
เผื่อแบบว่า มึงอยากสู้บอสไงเผื่ออยากสู้บอสก็จับไว้ให้
เผื่อแบบตัวไหนแบบ
งั้น ไปดูสไปก่อนเลยไป
ไปดูปะ
พาไปดูสไปก่อน
โอ้ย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 เสือหมีตัวอะไรวะ
เยอะแยะหมด
วิ่งโอเค
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ก็วันนี้กะว่าคือผมเนี่ยเพิ่งเข้ามานะเพราะว่า ออกเกมไปนะผมโอ้ยมนกูจะโดนเสือกระทืบมน
กูวิ่งอยู่เพื่อน
โอ้ยมอดนี้นะมันชื่อว่ามอดอะไรนะ
ไพรมอลกับเอเปก
มอด ไพมอลกับเอพิกนะผมโอ้โหเล่นยากมากเอาตรง กูกัดเลยโอ้ยโอ้ยตู้เหรอตู้เหรอนี่ไง ไปแล้ว ไหนเซอร์ไพรส์ มาไกลเนาะ
ไกลดิ
เอาหลงแล้วหลงแล้วเอาคนนำหลงแล้ว
เออว่ะ หลงแล้วเนี่ย
เอา
เยอะเกินเนี่ยหลงแล้วเนี่ย
ไปครับ
อันนึงนะ
โอ้ยปิงเลย
โอ้โหย เปิดแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในมอดไทดินอลยาไทดินอล ไหนวะ
รอแป๊บดิ
อันเนี้ยมันเป็นอันเนี้ยก็เป็นอัลฟาเหมือนกันนะไอตัวสีแดงที่ผมกัดไปเมื่อกี้แต่ว่ามันเป็นอัลฟากระจอกความจริงไอ้กล้องอันเนี้ยมันไม่มีอยู่ในเกมหรอกอันนี้ลง mod เอานะผม นี่ลง mod เอาเนาะ ซึ่งกล้องค่อนข้างมีประโยชน์นะผมถึงตอนกลางคืนก็เหมือนเราเปิดอินฟราเรดอะเอาง่ายๆเลยถ้าอยู่ตอนกลางคืนอะ
น้อง
มันเป็นลักษณะยังไง
มันจะเป็น ตัวยังไงวะ มันมีสีแขนมั้ง
ฮะ
ว่าน้องอยู่แถวๆนี้เนี่ย
ไอภาพของไอเนี่ยไอภาพของสุกุนะลอยขึ้นมาในหัวเลย
โอ้ย
มึงจะพากูไปจับสุกุนะเหรอ เฮ้ยตัวอะไรวะนะอันนั้นน่าจะเป็นวุ้ยอันนั้นไพมอน อย่านะอย่าห้าวนะดีนะไม่มีหลักสัตว์รักสงบนะทุกคน
ว่านะ ว่าน้องอ่ะวิ่งออกป่าไปละ
ไอตัวที่ผมส่องเมื่อกี้มันเป็นสัตว์รักสงบนะถ้ามันไม่ใช่สัตว์รักสงบตรงนี้หายไปแล้วนะ ตรงๆถ้ามันไม่ใช่สัตว์รักสงบอะ เสียงอะไรอะ
โอ้ยเสียงอะไรวะ
ถ้าเราโหลด2 mod นี้เข้ามานะผมแนะนำว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้มให้วิ่งออกมาจากนั้นให้ไวที่สุดไอ้มนระวังนะวิ่งไปเจอบอสนะ
โอเคเพื่อนกูวิ่งมาแล้ว
บอสอะไรวะน่ะ
ว่านะ น้องวิ่งออกมาแล้วน้องวิ่งออกมาจากป่าแล้ว
demonic เหรอ หลบดิ ไอ้มนวิ่งไปให้ไกลที่สุดมน
วิ่งนะเพื่อน
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยอุ๊ยอันนั้นกวางเลือด10,000จับได้อยู่นะ อันนี้เป็นไม่ใช่กวางอัลฟานะอันนี้เป็นกวางจ่าฝูงนะผมเป็นกวางเรนเดียร์
น้องไททันเนี่ย มีตัวก่อนแล้ว
เจอตัวอันตรายดูทรงน่าจะเป็น demonic
ตอนนี้ที่กูเล็งไว้คือกิฟฟินกูเล็งกิฟฟินมาอยู่
ฮะ
กิฟฟิน
ไอ้กิฟฟินตัวนั้นนะ
กูเล็งอยู่
ไอ้กิฟฟินตัวนั้นนะ
ว่าเราจะจับมันได้ ใช่เพื่อน โอ้
เดี๋ยวเคลียร์ให้ ไม่ฉลามเลยนะ อ๋อฉลามเมกะโลดอนปกติ
หน้ามืดกูหันหน้าไม่ได้
โอ้ยเกือบตายแมงป่องกูจะตายมน
ไอ้มิวกูโดนกระถายไม่รู้
ไปไหน
โดนภาพหลอน กูมาอะไรไม่ได้เลย
ไอ้มนโดนภาพหลอนทุกคนแล้วผมลงมาใต้น้ำ
โอเค คุมได้แล้ว
ไม่กูลงมาใต้น้ำ
เวลาขึ้นไป
ไม่คือกูลงมาใต้น้ำเลยมึงรู้ไหมเนี่ย
รู้กูซิ่งอยู่ตอนเนี้ย
อุ้ย ตอนนี้เจออัลฟาอะไรวะเนี่ย โอ้ยมึงหยุดก่อนดิกูยังไม่ได้โอ้ยมันยังไม่รีเลือดเลย
เมื่อกี้กูโดนภาพหลอน กูรีบมันขึ้นมาไง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไร
อ๋อเจอนกอัลฟา
โอ้ เฮ้ยเราจับได้นะจะจับไหม
ตัวอะไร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 
ก็ตื้อมันปาบอลอยู่
ไหนว่ามองไม่เห็นเลย
เห็นไหมมันปาบอลอยู่ อยากจับไหม
อุ้ยอ๋อก็ไอตัวนี้ไงที่มึงบอกว่าสีแขนอะ
เออจะจับไหม
จับจับ
แต่เราจะจับมันได้หรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยกูว่ามึงยิงเนี่ยมึงจะมึง
โอ้ย
<laughs>
คุยกับลากมะม่วง คุมเสือไม่ได้คุมเสือไม่ได้
ตาย
โอ้
กูตายเล
เสือกูตาย
ย
เสือกูตายแต่กูไม่ตาย
กูตายไง
วิ่ง วิ่ง อ๋อ กูรอดไปวิว
แต่กูไม่รอดไงตอนนี้กูโดนว้ามาใหม่แล้วเนี่ย
ชี้กูโหดจัดอะ
ฮะ
กูโหดจัดอะกูไม่รอดเอ้ยกูรอดอะ
มารับกูก่อนเพื่อนมารับกูก่อนเพื่อน
แป๊บนึง
โดนทิ้งครับ
ดีนะมียาฮิวเลือดอยู่
เออ ไอ้มนเกือบตายแล้วทุกคนเมื่อกี้
เดี๋ยวได้แปลงหวานเลยไม่ได้กู ว่ามันตามกูมา วิ่งอ่ะ มันตามกูมา
ไอ้มนอย่าเพิ่งกดเกิดเดี๋ยวขอไปเอาของก่อน ชิบ
กูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
โอ้
ที่แกตามมาโคตรโหดเลย
ตายไปหนึ่งรอบนะครับไปวิ่งกลับไปใหม่
เราต้องเอาตัวบินไว้มิว
ต้องเอานกละดูทรง
แล้วเอาตัวบินแล้วแบบเราก็ยิงมันอยู่บนอากาศเว้ย
ปีหน้าก็ไม่หลับหรอกกูดูทรง เชิญเข้าเผ่าก่อนฮัลโหล ไปดูร่างกาย ชื่อเล่นไม่ต่างกัน
นะเชิญมึงแล้ว
เนี่ยคลิปกูไม่ได้กูต่อยหลับเลย
เอ้ กูอัพเลเวลคืนมาแล้ว
มึงใช้คำสั่งเหรอ
เออ
มึงใช้คำสั่งแค่เลเวลพอนะอย่างอื่นอย่าไปหาทำ
ใช้แค่นี้แหละ กูไม่ได้จะฟาร์มใหม่กูขี้เกียจ
รู้แหละเข้าใจ มึงใช้คำสั่งที่กูส่งไปให้เหรอ
ไม่หาใน Google เรา
หรือว่าแต่กูต่อยม้าลายสลบได้นะ เก่งขนาดเลย เก่งขนาดใช้หมัดเปล่าต่อยม้าลายสลบ
เออวะ เดี๋ยวนะ ต้องเปิดก้อนโหมดไปเอาของก่อน
ไม่ต้องเพื่อน
แล้วมึงจะเอาได้ไหม
ได้
กูถามมึงสิ
ได้
โม้เปล่า
ได้
โม้แน่เลย
ไปเอาสัตว์มาตัวนึงอ่ะมึงก็ได้แล้ว
ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ
เราตายไปนะครับครั้งแรกเดี๋ยวผมตัดไปตอนได้ของคืนเลยละกันนะผมไป
บอส บอสมันเฝ้าศพมึงจะเอาอะไรไปรอด
<laughs> เดี๋ยวผมตัดไปตอนได้ของคืนแล้วกันนะผมไป
บินนะ
มาครับทุกคนตอนนี้เราได้กิฟฟินมาหนึ่งตัวแล้ว
ค่อยๆบินนะกลับไปข้างหลังข้างหลัง
เอาละ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ค่อยๆบินนะอย่าเพิ่งบินเร็วนะ
ตอนนี้นะครับภารกิจสุด
หยุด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 ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
ทรง
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเอียงข้างเอียงข้างเอียงข้างหลังหลังหันหลังหันหลังให้กิฟฟินหันหลัง
ไหนวะ
นะให้กิฟฟินหันหลังนะ
อุ้ย ด้านล่างไงด้านล่างไง เห็นปะเห็นปะ
เห็นอยู่มันอยู่
โดนไหมน่ะ ไม่โดนเลย
ไม่โดนว่ะ
มาครับ
สนปะ
จะโดนหรือไม่ เออจังหวะนี้มันยิงเนี่ย
เอาปืนดีกว่าป่ะ
จังหวะนี้เราสอน สาแบบภาพเลยไทยปัดขวายิงโดนหิน
ไม่โดนอีกอะ
เห็นแม่นนี้มึงอะ เสียงคนน่ารักเลยว่ะ
อยู่นิ่งดิ
สวยโดนหนึ่งนัด
เออโดนแล้วโดนแล้วโดนตัวมัน โดนตัวมัน
มันเอามาแล้วไง
นี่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 
โอ๊ยรู้ละกูไป
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
รู้ละกูไปรู้ละกูไปทะเลแล้วมันก็จะหนืดได้ไงมันหนืดแล้วมัน หนืดแล้วมันหนืดแล้ว
ว้ายเกือบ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 
มันหนืดแล้วมันยิงเลย
ยิงอยู่ นี่นี่นี่เฮ้ยหลับแล้วมันหลับแล้วมันหลับแล้วมันหลับแล้ว
เฮ้ยมาหลับแล้วมาหลับแล้วสวยสวย
มาแล้ว
วู้
หน่วยกู้ชีพมาแล้ว มึงขี่กิฟฟินดิ
หนึ่ง
จะโดนลงมาทำไมเล่า
อันหนึ่งกูเรียกแป๊บนึงกูเรียกกิฟฟินก่อน
เออเนี่ย การจัดการกับมันโดยที่ไม่ต้องเปิดกำหนด
มาแล้วเพื่อน เฮ้ย
ได้แล้ว
กิฟฟินได้แล้วเหรอ
ไป
ขี่ได้เลยปะ
ขี่ได้เลย
สวยครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้สัตว์ที่เราต้องการแล้วหนึ่งตัวนะไปมึงพามันขึ้นก่อน โอ้ตัวนี้โหดมากนะตัวนี้โคตรโหดเลยนะ
skill แบบรุมเลยอะ
เออสู้บอกเลยสู้ได้ทุกตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูค่อนข้างดุนะ ตอนนี้นะผมเราได้สัตว์เทพมาแล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะโอ้ย
เนี่ย
skill นี่แหละที่มันกระทืบพวกผมตายห่า skill นี่เลย
คุณเสือไม่ได้คุณเสือไม่ได้
ไอ้
โอ้
กูตายเล
เสือกูตาย
ย ใช่เลย skill นี้เฮ้ยเกมฟินเฮ้ยไอ้สปินไล่เราไอ้สปินไล่เรา
อะไร กดแล้วมันนิ่งๆดีกดแล้วมันอยู่นิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว
ฮะมึงดูดิกูอัพเลือดทีนึงอะ
เท่าไหร่
เลือดไป3 ล้านมั้งเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว อุ้ยพอ damage บ้าง damage บ้าง
เฮ้ยอย่าเพิ่งนิ้วอย่าเพิ่งดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน
หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน
โอ้ยอัพไป 10 ล้าน อัพไปเยอะอัพไปเยอะ
เอาตั้ง30 ล้าน
เออพอ
damage
damage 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 สวย
100,000กูว่าตายทั้ง map ไป
เดี๋ยวนะกูเอายาให้มันกินก่อน
ไปครับก็คือตัวนี้นะตอนแรกเลือด400,000นะตอนนี้เลือดไป30 ล้านแล้วนะผม
ยังไม่เอาพลังยังไม่เอาพลัง
มา อันนี้ damage ปกตินะผมอันนี้ยังตอนยังไม่อัพพลังนะ3.8 ล้านนะอันนี้ทุบล่ะ3.5 ล้านเอ๊ะทำไมมันเบากว่าวะ
กดตัว Z
กด Z เอ้ยกด C ก่อน C เป็นการพ่นไฟนะครับผม โดนไหมน่ะ
ไม่โดน ถอยมิด
C ไม่มี damage ว่ะ
ไม่โดน แต่มันแรง รู้แค่ว่ามันแรง
ที่รู้ๆมันแรง โอเคมา skill X
ไม่น่าจะมากกว่า5 ล้าน
เฮ้ย skill X แม่งใกล้ไปมัน ต้องเออมา ต้องหาประมาณนี้นะเพราะ skill X
แค่เห็นก็รู้แล้วว่าชิบหายอ่ะ
<laughs> น่าจะประมาณ10 ล้านขึ้นนะ2 ล้านแล้ว เท่าไหร่วะน่ะ
มัน2 ล้านแล้วมันก็มีระเบิดอีกคือระเบิดแล้ว2 ล้านอ่ะแล้ว2 ล้านที่2 ล้าน
ไปครับ skill X รอบนึง
โหดมาก
โอ้ มันแรงมากมันแรงจนประเมินไม่ได้หรือเปล่า ว้าว อันนี้คือเปิดหมดแล้วนะครับผมไปเราไปควรดู12 ล้านเฮียว้าว
โอ้ ย ชี้ยามยิงข้าดูเนี่ย กดซีที่เผาไฟดิ
5 ล้าน
โอ้ ย damage โคตรขี้โกง
โอ้ยเผาไฟเผาไม่ได้
ไประเบิด รอบนี้ระเบิด
โหแม่งโคตรน่ากลัว
แม่งอัพโหมดแม่งโหดจริงว่ะ
เอาไปแดก4 ล้าน
1 ล้าน
แรงกว่าเมื่อกี้โคตรเยอะ
ทีละ คูณ2
ไม่กูยังชอบไอ้เนี่ยอยู่อ่ะฟันแล้ว12 ล้านอ่ะ เมื่อกี้
หมดแล้วหมดแล้ว
ก๊อตหมดแล้ว
โอเคปะ เราไปจับสัตว์เพิ่มดีกว่า
โอ้ยมองเรียกไม่ออกเลย ฮะเมื่อกี้มองผิดหรือเปล่า โอเคนะผมตามนั้น นั่นทุกคนผมขอจบคลิปเท่านี้กันเลยละกันนะผมวันนี้เราก็ได้เป็น สัตว์มายาในตำนานกิฟฟินนะผมแล้วก็ได้ CELESTIEL มันหนึ่งตัว
ทัศวรรค์
ขั้นสวรรค์คิดดู
โหดมาก
ใช่ทุกคน
ของมึงอะตำนาน
นั่นแหละเอ้ยขอเอ้ยมึงมายืนจบดีๆดิ
จบด้วย skill สวยๆไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะผมโอ้ยเจ็บตาโอ้ย สวัสดีครับไหนดูหน้ามันชัดๆยี่ตัวเหี้ยเลย บ๊ายบาย